เอาละผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ อยู่กับผมเกม LINE rangers นะฮะ อ่ะ ก็ตามที่เห็นภาพในคลิปภาพในคลิปตรงนี้นะฮะ ก็ มานะฮะผมตู้แสงนะฮะ ก็ช่วงมันมันขึ้นตัว เอ็น มาแล้วฮะ ช่วงสี่อ่าโมงเช้านะผมนะ ก็ผมก็ได้เล่นอยู่นะฮะ มันก็เลยแบบขึ้นตัว เอ็น สีแดงมาผมก็เลยไปเปิดดูมันขึ้นมาเป็นแบบนี้นะฮะอ่าก็เป็นตัวแสงเจสสิก้าคู่กับอ่าเจเอโคนี่บินนะฮะเออ เป็นแสงทั้งสองตัวเลยนะฮะ ก็มาเปิดนะผมนะ ในคลิปนี้ก็จะมาเปิดเอาเจสสิก้านะครับผม ก่อนที่จะเปิดนะ ก็เนี่ย เอาตั๋วกาชาสิบใบก่อนนี่ ผมได้ทำการเก็บสะสมไว้นะครับ กล่องแรกมีห้ากล่องนะครับผม จะได้หรือเปล่านะผมมาลุ้นดูเลยแล้วกันนะฮะ เออ ก็เก็บแบบค่อนข้างนานเลย แล้วก็ตู้เนี่ยผมก็รอนานมากนะ ผมว่าจะมาเปิดนั่นแหละ เก็บตั๋วไว้รอเปิด อ่า ก็ไม่ได้เลยนะฮะ คลิปก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้นะฮะ ไม่ได้เยอะเลย ได้ประมาณกล่องหนึ่งมั้ง โอเค ผมไปดูตั๋วก่อน ผมมีเท่าไหร่ มีสี่สิบเก้านะฮะ อ่า เดี๋ยวไปซื้อในคิวอีกหนึ่งใบก่อนละกันนะ ให้เป็นห้าสิบใบนะฮะ ห้าสิบตั๋วเราก็จะมาเปิดก็แล้วกันนะครับ ตัวเจสสิก้าแสงเนี่ยก็มันใช้งานได้ดีนะฮะ เออ มันใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนตัวคอนนี่บินก็แล้วแต่ผมตามใจชอบเลย แต่แนะนำให้เอาเจสสิก้าแสงให้ได้เนาะ เออ ค่อนข้างที่จะครบทางนะ โอเค ตั๋วใบแรกนะฮะ อ่า ยังไง ใบแรกก็เฟี้ยวได้นะครับผม นี่ โอ้โห ไม่มา ไม่เฟี้ยวเลย <laughs> โอ้โห โอเค มาตั๋วรอบที่สองนะฮะ เปิดตั๋วเลย คลิปนี้จะเปิดตั๋วอย่างเดียวนะฮะ โอเค ก็เป็น ไอ ดี หลักนะ ก็อยากได้นะผมนะ ถ้าได้ก็ได้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร <laughs> เออ ก็เกลือหลายครั้งแล้วแหละ เปิดมา อือต้น เอ่อ รสแอปเปิลนะผม อืม ก็เก็บไว้เป็น พี ร้อยแล้วกันนะฮะ โอเค เปิดอีกรอบหนึ่งนะฮะผม เหลืออีกสี่สิบตัว มาเจสสิก้าเอ๋ย หรือโคนี่บินก็ได้นะครับผม มามาต้อนรับเสมอครับผมมา เปี้ยงโอ้โห มูนปิดตาข้างเดียวไอชิบหาย ไม่เอานะฮะอันนี้ย่อยทิ้งอย่างเดียว <laughs> โอเคเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้จะได้ไหมเนี่ยมันมันเอาเจสสิก้ามาไว้ในตู้ไหมเนี่ยเออ หรือไม่มีไม่ได้ยัดใส่ ทีมงานลืมเอาใส่ <laughs> โอเค มาเปี้ยง ตัวนี้เก่าแล้วเออย่อยทิ้งเลย โอเคมาอีกสามสิบตัวนะครับอืมเหลืออีกสามสิบตัวมา ยกเลิกไป โอ้ย มันต้องมาสิ ผมเกลือหลายรอบแล้วนะเนี่ยโอ้เก็บตัวรอบนี้ค่อนข้างเยอะเลยอ่ะจากสเตจวิ่งจากกล่อง เปี้ยงโอ้โหไม่มาว่ะโอ้ โอ้ยขบวนการเจ็ดดาว มาทุกรอบ โอเคมาเปลี่ยนฝั่ง <coughs> มาเปลี่ยนฝั่ง <laughs> ที่โคนี่บ้างนะครับผมนะ ไหนภาษาอะไรไม่รู้โอ้โห อันนี้ก็เก็บไว้สวยงามก็ได้นะฮะใครที่จะเก็บเนี่ย ผมก็ไม่รู้สิน่าจะเก็บไว้ก็ได้นะ อืมอีกยี่สิบตัวผมนะ ก็ โอ้ยสี่ครั้งนะผมสี่รอบผมจะได้หรือเปล่าเนี่ยเจสสิก้าเนี่ยมันยัดไว้ไหมเนี่ย <laughs> ทีมงานเกมวงการฮัลโหล ได้ยัด เจสสิก้าแสงไว้หรือเปล่าในตู้นี้ <laughs> มาลุ้นกันครับ อืมยังไงเปิดอ้าปากโอ้โหไม่ไม่ได้เลย ย่อยทิ้งนะฮะโอเค มา อีกสามรอบ สิบห้าตัว จัดไปผมนะ ยกเลิกรัวๆเปิดมายังไง จะได้หรือเปล่า อ้าปากมา เออเอ็ดเวิร์ดวินแจ๋ว yes อันนี้ไอดีหลักผมยังไม่มีนะเอ็ดเวิร์ดบินนะผมนะ ก็ค่อนข้างที่จะเออดีใจมากนะ <laughs> ที่จะได้เอามาเล่นแบบทางการบินสักหน่อย โอเคค่อนข้างดีเลย ถือว่าเอามาปลอบใจผมได้อยู่นะครับเออ ค่อนข้างดีเลย <laughs> อืมไม่ได้แสงมาก็ได้เอ็ดเวิร์ดบินมาเออถือว่าดีนะสำหรับไอดีผมนะครับ สำหรับคนอื่นเนี่ยเออผมเปิดได้บ่อยครับผมผมไม่ต้องการ <laughs> คนอื่นอาจจะเป็นแบบนี้นะแต่ว่าไอดีผมยังไม่ได้นะ โอเค เปิดกันต่ออาปากมาแล้วยังไง เจสสิก้าพร้อมต้อนรับ ผมต้อนรับ อืม ไม่มาว่ะ โอเค ห้าใบสุดท้ายนะฮะ มันต้องมาแล้วอ่ะ ผมคิดว่า รอบเนี้ย มันต้องมาแล้ว ถ้าไม่มาแสดงว่าวงการเกมมันไม่ได้เอามายัดใส่ไว้ให้นะฮะ <laughs> เออ มา มันต้องได้แล้วผมมีความรู้สึกว่ามันต้องได้ เนี่ยความรู้สึกหลายรอบจัง โอ้โห เจ็บจี๊ด ไม่มา <laughs> เออไม่มา ไม่มาก็เอ้ยไม่เป็นไร มันไม่ได้ยัดใส่มา <laughs> ไม่ได้ยัดตัวแสงมาสักตัวเลย เปิดไปต้องห้าสิบตัวนะ แต่ได้เอเวิร์ดวินมาก็ค่อนข้างดี โอเค ไม่เป็นไร ลาไปก่อนแล้วกัน เศร้ามาก